thboxing dot com ศึกจิตรเมืองนนท์เสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามมวยอตก.สาม นนทบุรีเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านเพจเฟซบุ๊กและยูทูบค่ายมวยจิตรเมืองนนท์โดยมีคู่ชกทั้งหมด สี่ คู่ คู่แรกคู่ที่หนึ่งพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ดาวมรกต สก.สุไหงยิม จะแพ้ เว็บไซต์ส.กิจรุ่งโรจน์ คู่ที่สองพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ รสเด็ดน้ำดื่มนัมเบอร์วัน จะชนะ เพชรช่องอู่ทีเคยุทธนา คู่ที่สามพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ ดาวกอกัมปนาทจะชนะ ยอดจักรเพชรโรงเรียนกีฬาชุมพร และคู่สุดท้ายคู่เอกคู่ที่สี่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ยอดดอยแก้วสำริดจะชนะ ควางเพชรหนุ่มบางกระดี่ ติดตามการวิเคราะห์ผลมวยสดทุกคู่ทุกวันได้ที่ thboxing dot com